ห้ามฉายแบบไร้เหตุผลตัดจบคาใจทั้งประเทศ แฟนคลับค้านหัวชนฝา ห้าละครไทยโดนแบน สั่งงดฉายไม่มีปี่มีขลุ่ย เป็นเพราะบทอ่อนไหวหรือใครคอยกำหนดเป็นหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตที่ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยก็ยังมีความนิยมอย่างต่อเนื่อง นั่นคือการรีบกลับบ้าน เปิดจอรอดูละครหลังข่าว หลังละครบางเรื่องถ่ายทำและดำเนินเรื่องมาได้ดี แต่กลับโดนตัดจบเพราะเรตติ้งไม่กระเตื้อง บางเรื่องถึงกับอวสานแบบคาใจคนดู ซึ่งกรณีน่าศึกษาอยู่นี้มีเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง อยู่เพื่อรัก เรียกว่าเป็นละครเรื่องแรกที่ถูกตัดจบแบบคาใจคนดูจนกระทั่งปัจจุบันสำหรับอยู่เพื่อรักที่ออนแอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นำแสดงโดยลิขิตเอกมงคลและมาชาวัฒนพานิชที่งานนี้แฟนละครเคืองมากเพราะฉายอยู่ดีๆ สัปดาห์ต่อมาก็เอาเรื่องอื่นมาฉายแทนแบบดื้อๆ ซึ่งข่าวมาว่าเป็นเพราะเรตติ้งไม่เปรี้ยงอย่างที่คาดไว้ สอง หลังคาแดงมาต่อกันด้วยหลังคาแดงที่มีตัวสรัญยูกำกับและออนแอร์ทางช่องเจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นำแสดงโดยสาวยุ้ยจีรนันท์กับหนุ่มรุกดานุพงศ์ซึ่งน่าเสียดายเป็นอย่างมากที่ละครยังไม่ทันออนแอร์ได้ถึงตอนอวสานอยู่ๆก็โดนตัดจบมีละครเรื่องใหม่มาแทนแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยซึ่งลือกันว่าเป็นเพราะเรตติ้งนั่นเองที่ทำให้ละครเรื่องนี้ถูกหั่นจนปัจจุบันหลายคนยังเรียกร้องอยากจะดูตอนจบและขอให้ช่องเจ็ดเอาออนแอร์ในเว็บไซต์ก็ยังดี สาม เหนือเมฆมาถึงเหนือเมฆสอง ตอนมือปราบจอมขมังเวทที่งานนี้ไม่ได้โดนเรตติ้งบังคับให้ตัดจบแต่เป็นเพราะเนื้อหาบางส่วนของละครทางช่องจึงหั่นทิ้งไปถึงสามตอนทำให้คนดูไม่รู้ว่าละครเรื่องนี้จบอย่างไรถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายมากเพราะละครกำลังเข้มข้นถูกตัดจบอารมณ์ค้างสุดๆ สี่ บัลลังก์หงส์มาถึงละครเรื่องนี้เรียกว่าซ้ำรอยหลังคาแดงเพราะเป็นละครของตัวสรัญยูเหมือนกันโดยเรื่องนี้นำแสดงโดยสาวใบเฟิร์นพิมชนกกับหนุ่มไมค์ภัทรเดชซึ่งในตอนแรกที่ออนแอร์แฟนละครก็ติดตามชมเป็นจำนวนไม่น้อยแต่เรตติ้งไม่เป็นที่พอใจแถมยังถูกฟุตบอลมาดึงเวลาไปทำให้ละครบัลลังก์หงส์จบแบบภาพสไลด์และเขียนเล่าเรื่องเล่นเอาคนดูทางบ้านงงเป็นไก่ตาแตกแต่งานนี้ผู้จัดตัวได้ออกมาชี้แจงว่าได้ขอเวลาเพิ่มจากทางช่องแล้วแต่ช่องไม่อนุมัติแต่เตือนใจแฟนละครยิ่งนักหก โซ่เสน่หาทำดีมาตลอดทั้งเรื่องแต่โซ่เสน่หาเวอร์ชันล่าสุดที่มีสาวพีคภัทรศยาเล่นกับหนุ่มพอสรันกลับมาตกม้าตายตอนจบซึ่งเหตุที่ถูกตัดจบอาจเป็นเพราะการถ่ายทอดฟุตบอลแถมยังมีละครใหม่จ่อเข้ามาฉายทางช่องเลยตัดจบโซ่เสน่หาที่ทำเอาคนดูหมื่นเพราะเป็นบทสรุปที่ไม่ค่อยมีความเชื่อมโยงเท่าไหร่แฟนละครผิดหวังเบาๆเรียกว่าเป็นการตัดจบและงดฉายแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยของบรรดาละครไทยที่แฟนๆต่างงงกันเป็นไก่ตาแตกทั้งประเทศและดูเหมือนจะไม่มีทางที่จะได้กลับมาฉายอีกครั้งแล้วท่ามกลางความงุนงงของแฟนละครว่าสาเหตุที่ทำให้การตัดจบนั้นเกิดจากเรื่องใดหรือใครเป็นคนสั่งกันแน่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบให้แฟนๆได้หายข้องใจกันเลยล่ะค่ะ